หนึ่งร้อยยี่สิบห้า โวลต์นะครับ สองร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ error นะ ปรับย่านที่เราต้องการนะ โดยส่วนใหญ่คือ ห้าร้อย โวลต์นะครับ ห้าร้อย โวลต์นะครับ แล้วก็ สีแดงแตะที่ขั้วสาย แตะที่ขั้วสายนะครับ สีดำ แตะที่โครงสร้างโลหะนะครับ แตะที่โครงสร้างโลหะนะครับ แล้วเราก็วัด กดปุ่ม test นะครับ ค่าขึ้นมากกว่าหนึ่งเมกะโอห์มโอเคใช้ได้ ต่ำกว่าเมกะต่ำกว่าหนึ่งเมกะโอห์มนะครับ วางแผนเปลี่ยนแปลงแก้ไข อย่าให้เครื่องจักรเรามีปัญหานะนะครับ
เนื่องจากค่าความเป็นฉนวนนะครับ จะเกี่ยวข้องโดยตรงกับความปลอดภัยของ บุคลากรผู้ที่ปฏิบัติงานกับเครื่องจักรและผู้ที่อยู่ใกล้เคียงนะ รวมถึงความเสียหายของเครื่องจักรนะครับ และผลกระทบที่จะตามมาเมื่อเครื่องจักรมีปัญหา นะครับจำเป็นต้องทำคลิปยาวหน่อยนะ จะใช้งานเลยวัดค่าเป็นเลยเนี่ยนะครับ ก็นาทีที่ เจ็ด ไปนะ ถ้าจะรู้ถึงความสำคัญและมาตรฐานที่กำหนดมาเนี่ยนะครับ มีอะไรบ้างก็ตามสารบัญเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ ถึงเรื่องค่าความเป็นฉนวนนะ
ค่าความเป็นฉนวนคืออะไรนะครับสำคัญแค่ไหน ต่อโรงงานอุตสาหกรรมของคุณนะ สวัสดีพี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ผมราเชนแซ่หลีนะ เดี๋ยวจะแนะนำตัวโดยละเอียดท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวเราเข้าเนื้อเรื่องกันเลยนะครับ ของวันนี้นะ ความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นนะครับ และผลเสียต่างๆนะ ที่จะตามมาเยอะแยะมากมายนะ ถ้าอุปกรณ์ไฟฟ้าในเครื่องจักรนะครับ มีค่าความเป็นฉนวนเนี่ย ต่ำกว่าที่มาตรฐานกำหนดนะครับ ย้ำอีกรอบนะ อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆในเครื่องจักรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ฮีตเตอร์ สายไฟ และอุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับ ที่เกี่ยวกับไฟฟ้าเนี่ยติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยนะครับ มีความเป็นฉนวนต่ำกว่าหนึ่งเมกะโอห์มนะ ต่ำกว่าหนึ่งเมกะโอห์มนะครับ จะทำให้เครื่องจักรเนี่ยมี โอกาสนะครับ เกิดปัญหาได้ตลอดเวลานะนะครับหนึ่งเมกะโอห์มเนี่ยนะครับ มาจากไหน ใครเป็นคนตั้ง ค่าความเป็นฉนวนเนี่ยที่หนึ่งเมกะโอห์มขึ้นไปเนี่ยใครเป็นคนตั้งนะครับ วันนี้ขอดูสคริปต์ไปด้วยนะครับ โอเค มาตรฐานสากลที่ ยอมรับและใช้กันแพร่หลายนะครับ คือ มีอยู่สองมาตรฐานที่เราใช้กันบ่อยๆนะนะครับ เกี่ยวกับค่าความเป็นฉนวนตัวนี้นะ หน่วยงานที่หนึ่งนะครับ คือหน่วยงานที่มีชื่อย่อที่เราน่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับ คือ ไอ อี ซี นะครับ ชื่อย่อเนี่ยผมขึ้นให้ละนะครับ ชื่อเต็มก็ขึ้นให้ละ International นะครับ Electrical Commission นะครับ เลขที่ ไอ อี ซี หกศูนย์สาม หกสี่ นะครับ ไอ อี ซี หกศูนย์สามหกสี่ นะครับ มาตรฐาน ไอ อี ซี เนี่ยเราก็ใช้กันทั่วโลกนะนะครับ ส่วนหน่วยงานที่สองนะครับ ก็จะเป็นของอเมริกา แต่ก็ตั้งชื่อว่า American National Standard นะครับ Institute หรือชื่อย่อว่า เอ เอ็น เอส ไอ นะครับ ก็พี่กันเขาก็ยังตั้งชื่อว่า American National นะนะครับ National Standard ก็คือใช้กันทั่วโลกนะครับ ก็มีบางที่ก็ไม่ใช้อ่ะนะครับ บางประเทศไม่ใช้ก็อ่ะนั่นเหตุผลของเขาโอเค เลขที่มาตรฐานนะครับ เอ เอ็น เอส ไอ นะครับ slash I triple E นะครับ สี่สิบสาม ทั้งสองมาตรฐานนี้นะครับ ต่าง ก็ตั้ง ค่าความเป็นฉนวนที่ต้องมีนะครับ คือหนึ่งเมกะโอห์มขึ้นไปนะครับ ก็เราก็ยึดตาม ไอ อี ซี แล้วกัน ส่วน เอ เอ็น เอส ไอ นะครับ ก็จะมี วงเล็บนิดหน่อยนะครับ ก็คือหนึ่งเมกะโอห์ม ขึ้นไปต่อ หนึ่งพัน โวลต์ของพิกัดมอเตอร์นะครับ ซึ่งมันก็จะมีสูตรคำนวณขึ้นมา เอาง่ายๆก็คือว่าตามสูตรคำนวณนะครับ ถ้าเราใช้แรงดันที่ สองร้อยยี่สิบ นะ คือ หนึ่งจุดสองสอง เมกะโอห์มขึ้นไปนะครับ หรือ สามร้อยแปดสิบ ก็ หนึ่งจุดสามแปด เมกะโอห์มขึ้นไป แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ ก็คือ หนึ่ง เมกะโอห์มขึ้นไปเหมือนกันหมดเลยนะครับ โอเค แค่นี้พอนะครับ เราแค่ต้องการทราบว่าใครเป็นคนตั้งค่าความเป็นฉนวนนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะได้เราจะได้รู้ถึงที่มานะครับ แล้วก็จะได้ไปค้นข้อมูลต่อได้นะนะครับ ที่ผมเอาขึ้นมาเนี่ย คือผมฟังแล้วผมก็ไปค้นมาเหมือนกันนะครับ เพื่อความถูกต้องและ ก็คือความถูกต้องที่สุดแล้วกันนะครับ โอเค เรามาพูดถึงว่าเมื่อความเป็นฉนวนนะครับ หัวข้อต่อไปนะ เมื่อความเป็นฉนวนต่ำกว่าหนึ่งเมกะโอห์มเนี่ยนะครับ จะเกิดผลเสียอะไรบ้าง จริงๆเนี่ยทุกคนถ้าอยู่ในสายการผลิตนะครับ หรืออยู่ก็เอาเป็นว่าคนที่อยู่ในสายการผลิตนะครับ จะต้องรู้อยู่แล้วแหละ ว่า เมื่ออุปกรณ์มีปัญหาจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่วันนี้เรามาคุยกันว่าถ้าอุปกรณ์ชิ้นนั้นเนี่ยมีค่าต่ำกว่าหนึ่งเมกะโอห์ม จะเกิดผลเสียอะไรบ้าง ด้านอุปกรณ์นะนะครับหนึ่ง อุปกรณ์ชิ้นนั้นนะครับ จะมี ความเสื่อมสภาพและมีความชื้นของฉนวน ในอุปกรณ์นะครับ ฉนวนในอุปกรณ์เนี่ยเสื่อมสภาพแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเกิดจากความชื้น ไม่ว่าจะเกิดจากความร้อนนะครับ หรืออื่นๆก็ตามทำให้ฉนวนเนี่ย เสื่อมสภาพลงมาเรื่อยๆ จนค่าความเป็นฉนวนเนี่ยหายไปนะครับ สอง ความเสี่ยงเรื่องกระแสไฟฟ้ารั่วไหล ผมขอดอกจันไว้หน่อยนะครับ ความเสี่ยง เรื่องกระแสไฟฟ้ารั่วไหลนะครับ คือช็อตลงกาวอะเรื่องนี้อันตรายมากนะนะครับ และเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นสาเหตุหลักๆเลยนะครับ กับปัญหาอื่นๆมากมายที่จะตามมานะ ไม่ว่าจะเรื่องไม่ว่าจะเรื่องอุปกรณ์ตัวนั้นๆนะครับ และอุปกรณ์ที่ใช้ที่เกี่ยวข้องกันนะครับ และเครื่องจักรตัวนั้นรวมไปถึง นะครับ บุคลากรที่อยู่กับเครื่องจักรและอยู่ใกล้ชิดกับเครื่องจักรนะครับ โอเค สามเนี่ยนะครับ ตัวอุปกรณ์ตัวนั้นนะครับ พร้อมที่จะชำรุดและมีปัญหา ได้ตลอดเวลานะครับ อุปกรณ์ชำรุดได้มีปัญหาตลอดเวลาชิ้นงานก็มีปัญหาได้นะครับ ใช่ไหมครับ ก็คือประมาณนี้นะครับ ก็จะมีประมาณสามอย่างสี่อย่างห้าอย่างนี่แหละนะครับ อุปกรณ์มีปัญหาเครื่องจักรก็หยุดเดินหยุดเดินปุ๊บ สูญเสียมูลค่าทาง วัตถุดิบทางการค้าอื่นๆนู่นนี่นั่นแรงงานนะครับ ต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะนะครับอันนี้คือข้อเสียที่จะตามมา แค่อุปกรณ์คุณนะครับมีค่าความเป็นฉนวนไม่เกินถึงเมกะโอห์มเนี่ยเตรียมพร้อมรับ ความเสียหายหรือผลกระทบพวกนี้ตามมาอย่างแน่นอนนะอันนี้พูดจากเรื่องจริงและประสบการณ์จริงที่ตามมานะครับ ถ้าเรามีเครื่องจักรในโรงงานนะครับ ไม่ว่าจะเครื่องกี่เครื่องก็ตามเราควรจะมีเครื่องตัวนี้นะนะครับเครื่องวัดความเป็นฉนวนตัวนี้นะครับ ติดไว้ที่โรงงานอย่างน้อยหนึ่งเครื่องนะครับเราควรมีเครื่องวัดความเป็นฉนวนติดไว้อย่างน้อยหนึ่งเครื่องนะครับ เพื่อเอาไว้ตรวจเช็คอุปกรณ์ต่างๆเบื้องต้นนะครับและวางแผนดูแลบำรุงรักษา เพื่อให้เครื่องจักรสามารถเดินได้ตลอดเวลาอย่างไม่มีปัญหานะครับ ผมไม่ได้ขายผมไม่มีขายนะครับตัวนี้ผมไม่มีขาย บอกเลยหาซื้อตามบริษัทที่มีเครื่องมือวัดต่างๆนะครับผมก็ซื้อเข้ามาเหมือนกันโอเคเดี๋ยวเราไปดูนะครับวิธีการใช้งาน เครื่องวัดความเป็นฉนวนกับฮีเตอร์เนี่ยคร่าวๆเบื้องต้นนะวันนี้ไม่ได้ละเอียดมากนะครับ อุปกรณ์เนี่ยคืออะไรใช้ยังไงบ้างนะครับวัดค่าความเป็นฉนวนควรจะวัดยังไงประมาณนี้วันนี้รู้เรื่องแน่นอนนะครับแล้วก็ อยากให้ทุกคนเนี่ยนำไปใช้งานได้จริงๆนะโอเคเดี๋ยวเราไปตัดต่อคลิปต่อไปนะครับแล้วก็ไปถ่ายทำ ตรงนี้โอเคก่อนจะวัดฮีตเตอร์นะครับก่อนจะวัดความเป็นฉนวนฮีตเตอร์เนี่ยเรามารู้จักตัวเครื่องตัวนี้ก่อนนะครับ เครื่องวัดความเป็นฉนวนนะครับที่เราคุยกัน ชื่อเต็มนะครับ Digital Insulation Tester นะครับหรือเราเรียกติดปากกันว่า Megger นะเครื่อง Megger ตัวนี้ได้รับมาตรฐาน ซี อี ของยุโรปนะครับ ยี่ห้อไคสึ รุ่น เอส เค สามห้าศูนย์สอง ยี่ห้อรุ่นอะไรก็ได้ที่เรามีนะครับแล้วเราถนัดนะครับขอแค่มีมาตรฐาน ซี อี รองรับคือโอเคนะครับ เครื่องวัดความเป็นฉนวนนี้เนี่ยจะมีย่านวัดอยู่ทั้งหมดสามย่านวัดนะครับ off ไม่นับนะเราเริ่มกันตั้งแต่ตัวนี้เลยนะครับที่สำคัญที่สุดนะครับสี่ช่องนี้นะครับคือการจ่ายแรงดันกระแสตรงนะครับ ดี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้าโวลต์ สองร้อยห้าสิบโวลต์ ห้าร้อยโวลต์นะครับ หนึ่งพันโวลต์ก็ตามเนี่ย เราต้องการจ่ายวัดค่าความเป็นฉนวนคือค่าเมกะโอห์มนะครับสี่ช่องนี้คือการวัดค่าเมกะโอห์มนะครับ เราจำช่องนี้ให้ดีนะห้าร้อยโวลต์นี่นะครับแรงดัน ห้าร้อยโวลต์เนี่ยนะครับจะไม่ดีนะครับใช้บ่อยที่สุดนะครับสองร้อยสิบโวลต์หนึ่งร้อยยี่สิบห้าโวลต์หรือ หนึ่งพันโวลต์เนี่ยนะครับใช้ไม่ค่อยบ่อยนะ บ่อยสุดคือตัวนี้นะครับห้าร้อยโวลต์นะครับ ช่องที่สองเนี่ยคือ เอ ซี และ ดี ซี นะครับในกรณีที่เราไม่ทราบว่าฮีตเตอร์แต่ละตัวอุปกรณ์แต่แต่ละตัวเนี่ย แรงดันพิกัดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เราสามารถไปวัดหน้างานจริงได้นะ off ก็คือ off ก็คือปิดนะครับ ส่วนการวัดค่าโอห์มเนี่ยก็เป็นการวัดค่าความต้านทานดินนะนะครับ เมื่อกี้ผมแจ้งแล้วนะ ย่านวัดที่เป็นแรงดัน ดี ซี ห้าร้อย โวลต์นี่ใช้บ่อยที่สุดนะครับ เพราะอะไรนะครับ iec หกศูนย์สามหกสี่ นะครับ ระบุไว้ในตารางนะครับ พิกัดไม่เกิน ห้าร้อย โวลต์นะครับ พิกัดแรงดันไม่เกิน ห้าร้อย โวลต์เนี่ย ปรับ test voltage นะครับที่ ห้าร้อย โวลต์ในช่องตารางช่องที่ สอง นี้นะครับ ส่วนมาตรฐาน ANSI ของอเมริกานะ slash I triple E สี่สาม เนี่ย ก็ระบุไว้เหมือนกันนะครับ พิกัดมอเตอร์ไม่เกิน หนึ่งพัน โวลต์นะครับ ค่าแรงดันทดสอบ ดี ซี เนี่ยก็คือ ห้าร้อย โวลต์เหมือนกันนะครับ โอเค เพราะฉะนั้น ห้าร้อย โวลต์เนี่ยสำคัญที่สุดนะ เพราะบ้านเราโดยส่วนใหญ่ก็ใช้แรงดันแรงดัน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ใช่ไหมครับ แล้วก็ สามร้อยแปดสิบ โวลต์นะ โอเค เพราะฉะนั้นอย่างแรกที่เราต้องทำคือการปรับย่านย่านวัดตัวนี้นะครับ ไปที่ ห้าร้อย นะครับ เดี๋ยวเริ่มปรับกันเลยนะนะครับ อันนี้ เอ ซี นะครับ อันนี้ไม่เป็นไม่เกี่ยวนะนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า โวลต์นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า โวลต์นะครับ สองร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ error นะกดนะครับปรับโอเค ห้าร้อย โวลต์มาแล้วนะครับ หนึ่งพัน โวลต์มาแล้วนะครับ แต่ตรงนี้เราต้องการ ห้าร้อย โวลต์นะครับ ห้าร้อย โวลต์นะครับ โอเค การทดสอบมีอยู่สองแบบนะ ปุ่มนี้นะครับ ผมขอเรียกว่าปุ่ม manual กับปุ่ม auto แล้วกันนะครับ manual และ auto นะ การใช้งานคือ manual กดค้างนะครับ ไฟขึ้นนะครับ กระแสไฟฟ้าโชว์ โดยเฉพาะหน้าปัดนะครับ หน้าจอแสดงผลนี้นะครับ จะต้องมีเครื่องหมายนี้ขึ้นมา คือกระแสไฟฟ้ากำลังวิ่งไปที่ขั้วสายสองตัวนะครับ ตัวนี้ไม่สัมผัสไม่สัมผัสกันเนี่ยนะครับ ขึ้นค่าว่า โอ แอล นะ ขึ้นค่าว่า โอ แอล เครื่องเมเกอร์ตัวนี้ครับสูงสุดนะครับ สามารถวัดได้ สองพัน เมกะโอห์มนะ ไม่ใช่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นตารางให้นะครับ สองพัน เมกะโอห์ม ถ้าเกิน สองพัน เมกะโอห์มเมื่อไหร่นะครับ จะขึ้นคำว่า โอ แอล นะ โอ แอล นี่นะครับคำย่อนะครับมาจากอะไรเนี่ย ข้อมูลเนี่ยหลายคนไม่ตรงกันนะนะครับ ผมขอใช้คำว่า overload นะครับ หรือ over limit นะครับนะครับ คือเกิน limit ของมันนะครับผมขอใช้คำว่า over limit นะครับ หรือว่า overload นะ เกินค่าที่มันสามารถวัดได้นะครับ เดี๋ยวผมวัดได้ดูเลยนะครับสีแดงแตะที่นะครับขั้วสายของอุปกรณ์นะครับ ตัวนี้เป็นฮีตเตอร์ก็แตะที่ขั้วของฮีตเตอร์นะครับ ถ้าเป็นมอเตอร์ก็ไปแตะที่ขั้วของมอเตอร์นะนะครับ สายสีดำนะครับ แตะไปที่นะครับ โครงสร้างของฮีตเตอร์นะ ที่เป็นโครงสร้างโลหะนะครับ มอเตอร์ก็เป็น frame อะไรแบบนี้นะครับ โอเค วัดค่านะครับ เราควรจะเซตศูนย์นะนะครับ โดยการแตะถึงกันก่อนนะครับนี่ โอเคศูนย์นะครับ short circuit นะครับโอเคยกนะครับ แตะเหมือนเดิมนะครับแตะขั้ว แตะโครงสร้างนะครับที่เป็นโลหะนะครับ กด test นะครับสัญลักษณ์ต่างๆจะขึ้นนะ ไฟโชว์นะครับ รอค่าให้นิ่งนะ ก็ใช้ค่านั้นได้เลยนะเครื่อง test บางตัวสามารถกดเซต ค่าเฉลี่ยได้นะครับ โอเคตรงนี้อยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบเจ็ด เมกะโอห์มนะครับ ถือว่าผ่านแน่นอนนะครับถือว่าผ่านแน่นอนอุปกรณ์ที่เราต้องการวัดค่าความเป็นฉนวนเนี่ยคือหนึ่งเมกะโอห์มขึ้นไปถือว่าผ่านแล้วนะครับ โอเคอันนี้ผ่านแน่นอนนะครับผมปล่อยนะครับ สัญลักษณ์ต่างๆก็จะหายไปนะครับไฟโชว์หายไปนะครับ ค่าเมกะโอห์มสักพักหนึ่งมันจะหายไปนะครับนี่โอเค ยก ถ้าเรามีอุปกรณ์เยอะนะครับเราก็สามารถวัดแบบ auto ได้นะครับคือตัวนี้นะครับเรากดเลยปุ๊บนะครับ สัญลักษณ์ตัวนี้โชว์นะครับไฟโชว์นะครับ
ปุ่มที่วัดค่าแบบ auto นะครับทุกท่านสามารถศึกษาวิธีการใช้อุปกรณ์เนี่ยของอุปกรณ์ที่ตัวเองมีได้นะครับส่วนใหญ่ใช้ไม่ยากนะก็คือกดปุ่มค้างแล้วก็ test แล้วก็ไม่ต้องยกได้เลยนะครับจะปิดค่อยกดปิดอีกทีนะ เพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไปนะครับเดี๋ยวผมจะไปหัวข้อต่อไปเลยนะครับ
เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการวัดแบบไม่ผ่านให้ดูนะครับคลิปถัดไป ตัวนี้คือโครงสร้างโลหะนะครับเมื่อกี้เราวัดค่าได้ไม่เกิด overload นะนะครับ over limit นะครับ ตัวนี้เป็นลวดนะครับคือสองตัวเนี้ยนะครับถ้าโดนกันนะครับ ค่าเนี่ยจะไม่ผ่านแน่นอนเดี๋ยวผมใช้โลหะชิ้นหนึ่งนะครับ คือแม็กตัวนี้นะครับ วางไว้ที่ลวดแล้วมาแตะโดนโครงสร้างโลหะนะครับดูนะครับ ลองดูนะครับผมเอาตัวนี้คีบที่โครงสร้างนะครับ สร้างนี้นะครับ แม็กตัวนี้แตะโดนนะครับลวดด้านในนะครับ เห็นลวดข้างในนี้นะครับ จุดหนึ่งก็แตะโดนโลหะด้านนอกนะครับ เดี๋ยวเรามาวัดความเป็นฉนวนกันก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เหมือนเดิมนะครับ สีแดงแตะขั้วสีดำแตะโครงสร้างนะครับกดเลยย่านปรับไว้นะปรับไว้นะครับห้าร้อยโวลต์นะครับกดนะครับ นี่ short circuit นะครับ ตัวนี้ short circuit นะนะครับ โอเคเดี๋ยววัดแบบ auto นะครับ เสร็จสุดนะครับ เรายกเนี่ยผมยกขั้วขึ้นปุ๊บนะครับก็จะ โอ แอล นะเห็นไหมมันไม่ถึงกันนะครับแตะดูนะครับ อ่าแตะขั้วปุ๊บนะครับ อ่า short circuit เพราะตรงนี้นะครับ ตัวนี้ปากกาผมเนี่ยไม่สื่อไม่สื่อกระแสไฟฟ้านะนะครับไม่เป็นไม่ไม่ใช่ตัวนำนะครับ ตัวนี้กับลวดนะครับโครงสร้างลวดถึงกันนะครับเดี๋ยวผมหยิบออกนะ อ่าไม่ควรจับนะครับใช้มือไม่ควรจับนะแต่ผมตัวเนี้ยจะเป็นมีฉนวนที่เป็นพลาสติกนะครับผมยกขึ้นครับ เห็นไหมครับ จะเป็น โอ แอล เลยค่าจะ ค่าก็จะเกินนะครับ ค่าที่สามารถวัดได้เลยนะครับผมต้องแตะลงไปปึ๊บ นะครับช็อตนะครับ short circuit นะครับ โอเค ยกขึ้นนะครับ ค่าเป็น โอ แอล โอเคนะครับ
ค่าความเป็นฉนวนที่ไม่ผ่านนะครับ จะมีอยู่ประมาณ สอง แบบที่เจอบ่อยที่สุดนะ คือแบบเมื่อกี้นะครับ แบบ short circuit หรือแบบที่สองนะครับ ที่ต้องระวังมากที่สุดนะ คือแบบ ค่าความเป็นฉนวนไม่ถึงหนึ่งเมกะโอห์มนะครับ ก็จะไม่ขึ้นเมกะโอห์มจะขึ้น K โอห์มหรือว่าโอห์มเฉยๆอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งซึ่งมันจะไม่ขึ้นคำว่าเมกะโอห์มนะ
อ่าโอเคนะครับ ก็ วิธีใช้อุปกรณ์และการวัดค่านะครับ ก็แจ้งไปตามเมื่อกี้ เอาเป็นว่าประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็ยังไงขออภัยมาณที่นี้นะครับ ถ้ามีคำศัพท์ทางวิศวกรรมต่างๆ ที่ไม่ถูกต้องนะครับ หรือคำพูดที่ไม่สุภาพเกิดขึ้นนะ คอมเมนต์บอกกล่าวได้เลยนะครับ ข้อมูลตัวไหนผิดแจ้งได้เลยนะ ผมจะนำมาปรับปรุงแก้ไขแล้วทำคลิปให้มีประโยชน์มากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ไม่เข้าใจตรงไหน คอมเมนต์มาคุยกันได้ โทรหรือไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับ ก็สวัสดีนะครับ ผมราเชนสลีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เจอกันคลิปต่อไป